ผมว่าข้อสำคัญในการทำธุรกิจนะครับมันไม่ใช่เรื่องของทุน ถ้าเราเทียบความสำคัญทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณคิดว่าเรื่องของทุนเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ บางคนให้ค่าบอกว่าเรื่องของทุนเนี่ยกินไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่าต้องมีทุนสิทุนสำคัญเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับคนหลายๆคนเนี่ยเขาให้ค่าของทุนเนี่ยน้อยมาก เพราะว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องของทุนครับผมอยากจะบอกตรงๆมันคือเรื่องของไอเดียในการทำธุรกิจมากกว่า สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนทุกท่านคุยเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับคนที่สนใจจะทำสตาร์ทอัพหรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่คุณอยากจะประกอบธุรกิจ คุณบอกว่าคุณมีไอเดียที่ดีแล้วนะฮะแต่คุณไม่มีทุน คุณอยากจะรู้วิธีการหาทุนหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้ธุรกิจคุณไปได้หรือว่าไอเดียนั้นถูกยกมาใช้สร้างเป็นธุรกิจเติบโตไปได้ในอนาคตคุณควรจะมีทุนหรือมีอะไรหรือเปล่านะครับผมอยากจะชวนคิดอย่างนี้ครับ ผมว่าข้อสำคัญในการทำธุรกิจนะครับมันไม่ใช่เรื่องของทุน นะฮะถ้าเราเทียบความสำคัญทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณคิดว่าเรื่องของทุนเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ บางคนให้ค่าบอกว่าเรื่องของทุนเนี่ยกินไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่าต้องมีทุนสิทุนสำคัญเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สำหรับคนหลายๆคนเนี่ย เขาให้ค่าของทุนเนี่ยน้อยมากนะฮะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องของทุนครับผมอยากจะบอกตรงๆมันคือเรื่องของไอเดียในการทำธุรกิจมากกว่ามีน้องคนหนึ่งบอกว่ามีไอเดียที่ดีนะฮะแต่ไม่มีทุน ก็เลยคิดว่าการหาทุนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะ จริงๆผมอยากจะบอกว่าเศรษฐีหลายๆคนนะครับรวมถึงเจ้าสัวในเมืองไทยนะฮะมากมายนะเป็นร้อยๆคนหรืออาจจะเป็นหลักพันคนก็ได้ที่ขึ้นถึงเป็นระดับเจ้าสัวและครอบครองทรัพย์สินมากมายในเมืองไทยเนี่ย เขาก็ไม่ได้เริ่มต้นจากทุนนะเขาเริ่มต้นจากไอเดียในการทำธุรกิจมากกว่า มีหลายๆคนนะขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันถ้าเกิด ไปกระทบ เอ่อเรื่องส่วนตัวอะไรของใครบางคนผมขอขอโทษด้วยแล้วกันแต่อยากจะนำมาเล่าเป็นวิทยาทานแล้วกันนะฮะ มีคนจีนคนหนึ่งนะเขาเข้ามาในเมืองไทยนะฮะเขาก็ มาทำงานในกลุ่มของใช้แรงงานนั่นแหละนะฮะเขาใช้แรงงาน ทำงานนะฮะแล้วเขาก็ ก็ไม่มีอะไรนอกจากตื่นเช้ามาแล้วก็ใช้แรงงานแล้วเย็นก็นอน ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเขาอาจจะไม่ได้นอนที่นอนนุ่มๆเหมือนคนทั่วไปด้วยซ้ำเขาก็ใช้อาศัยการนอนในตลาดแล้วก็อาบน้ำในห้องน้ำสาธารณะ อะไรแบบนั้นก็มีนะครับในหลายๆคนนะครับซึ่ง มีท่านหนึ่งครับ คล้ายๆแบบนี้เลยนะฮะเขาก็ทำงานไปได้ค่าแรงเอาแรงไปแลกเงิน นะฮะได้ค่าแรงมาเก็บหอมรอมริบเอาไว้นะฮะกินส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่งกินส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่ง เขาคงไม่ได้คิดว่าไลฟ์สไตล์แบบเขาหรือว่ารายได้อย่างเขาจะต้อง กินส่วนหนึ่ง เอ่อเก็บส่วนหนึ่งไปซื้อมือถือส่วนหนึ่งหรือว่าไปกินอาหารที่อร่อยอร่อยสุดพิเศษเหมือนชาวบ้านเขา อย่างเงี้ยเขาคงไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะ เขาก็ให้แค่เขาประทังชีวิตอยู่ได้วันหนึ่งเขาหาเงินได้เท่าไหร่เขาก็เก็บส่วนหนึ่งหาเงินได้เท่าไหร่ก็เก็บส่วนหนึ่ง คุณรู้ไหมครับเขาทำงานแบบเนี้ยเก็บหอมรอมริบ หลังจากนั้นเน่ยเขาใช้ชีวิตแบบเนี้ย นะฮะค่อยๆไต่เต้า ในการที่เขาเนี่ย รับผิดชอบงานอย่างดีนะครับเขาไต่เต้าขึ้นระดับสูงขึ้นสูงขึ้นนะจากผู้ใช้แรงงานก็เริ่มเป็นหัวหน้าคนงาน นะฮะแต่ด้วยเงินเก็บที่มีก็เก็บไปครับ เริ่มเป็นหัวหน้าคนงานปุ๊บเริ่มมองว่า ลูกค้าที่มี ในธุรกิจเนี่ย นะฮะอยากได้สินค้าอะไรเพิ่มบ้างแต่ อยากได้สินค้าอะไรเพิ่มบ้างแล้วในบริษัทหรือในองค์กรของเขาหรือสิ่งที่ที่เขาทำงานอยู่เนี่ยไม่สามารถจะตอบสนองให้ได้ เขาก็เลยเริ่มมองเห็นช่องทางในการทำธุรกิจนะฮะฟังให้ดีนะครับเขาเริ่มจากการมองเห็นก่อน แล้วเขาก็จึงได้ช่องทางทำธุรกิจ นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนครับมันเกิดจากการที่เขาเริ่มต้นเดินเข้ามาตัวเปล่าเล่าเปลือยนะครับมีแค่เสื่อผืนหมอนใบอย่างที่ใครๆเขาได้ยินกันมานะครับซึ่งมีจริงไหมมีจริงและจริงเสมอไปนะครับทุกวันนี้ผู้ใช้แรงงานในเมืองไทยอาจจะเป็นชาวต่างด้าวหรือคนที่ด้อยโอกาสมากมายก็ยังเริ่มต้นชีวิตแบบนี้ด้วยซ้ำ นะครับ เขาก็ไม่ได้มีโอกาสมากมายเหมือนคนไทยธรรมดาหลายๆคนนะฮะคุณอาจจะบอกว่าชีวิตคุณเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์ แต่หลายๆคนก็เริ่มต้นจากติดลบนะครับคุณจะเชื่อไหมว่าคนคนนี้นะฮะหลังจากเขาทำงานในเมืองไทยได้แค่ยี่สิบปีเนี่ยสุดท้ายเขากลายเป็นเจ้าสัว และครั้งหนึ่งในชีวิตผมเนี่ยเคยปรึกษาเขาในเรื่องการเงิน ในการบริหารธุรกิจเลยด้วยซ้ำ เขาให้คำแนะนำผมอย่าง Amazing มากเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียนหรอกใครจบป สี่ เขาจบไม่ถึงป สี่ ด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ได้เรียน นะฮะทุกวันนี้เขามีบ้าน นะฮะอาณาจักรธุรกิจของเขาผม ผมตีด้วยตานะผมคิดว่า พันสองพันล้านต้องถึง จริงๆแล้วเขา เลี้ยงลูกเขาด้วยความที่ก็ไม่ได้สปอยนะแต่เขาก็ให้ลูกเขาได้ experience ได้ได้มีโอกาสผิดพลาดล้มโดนหลอกทุกอย่างเป็นลูกน้องโดนกดขี่โดนข่มเหง นะฮะโดนรังแกเหมือนทุกๆคนที่เคยเป็นนะเขาไม่ให้ลูกเขาใช้ชีวิตแบบเจ้าสัวอย่างทุกวันนี้ที่เขาเป็น นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราคิดว่าการทำธุรกิจหรือการสร้างอนาคตของเราเนี่ยมันจะต้องถูกบล็อกด้วยแค่คำว่าเงินทุนเนี่ยผมคิดว่ามันมันน้อยเกินไปอะ จริงๆมัน คุณให้ดีกรีกับคำว่าเงินทุนเนี่ยมากเกินไปอะแต่คุณไม่ได้ ให้ดีกรีกับคำว่าไอเดีย ของคุณอย่างจริงจังเนาะ อย่างคำถามที่ถามว่ามีไอเดียดีแต่ไม่มีเงินทุนประกอบธุรกิจไม่ได้จะหาทุนยังไงอะไรเงี้ย จริงๆถ้าเกิดคุณได้ฟังในวันนี้คุณน่าจะให้คุณค่าของไอเดียคุณมากกว่าคุณไหมคุณรู้ไหมว่าคนที่หาเงิน หลักร้อยล้านบาทได้เนี่ยถามว่าเขามีเงินทุนเท่าไหร่อืม ถ้าเขามีไอเดียดีเนี่ยเขาเดินไปคุยกับคนคนเดียวบางทีเขาอาจจะได้เลยนะทุนหนึ่งร้อยล้านบาทนะ คำถามคือไอเดียคุณน่ะดีพอแล้วหรือยังอืมคุณกลับไปดูที่ไอเดียคุณดีกว่าว่าดีพอแล้วหรือยัง นะฮะ ครั้งหนึ่งที่ผม ทำงานใหม่ๆเนี่ยนะถามว่าผมมีทุนไหม อ่าโอเคผมอาจจะโชคดีกว่าทุกคนก็คือผมก็มีพ่อแม่ support ผมนะ เพราะว่าเราก็มาจากครอบครัวที่ทำธุรกิจจริงๆเด็กๆผมก็ แม่ขายของนะแม่เปิดร้านขายของผมก็ไปซื้อของขายกับแม่ ผมก็มีไอเดียในการซื้อกระเป๋าสตางค์เนี่ยแหละแล้วผมก็เอากระเป๋าสตางค์เนี่ยซื้อหนึ่งโหล แล้วผมก็ไปขายเพื่อนที่โรงเรียนไปขายเพื่อนที่โรงเรียนปรากฏว่าเพื่อนๆก็ซื้อเพราะกระเป๋าตังค์มันสวยเนาะผมซื้อสี่สิบบาทผมขายแปดสิบบาทมั้งตอนนั้นผมอยู่ป สี่ ผมจำได้เลย ผมก็ขายเพื่อนๆผมก็เอาเงินมาซื้อกันนะฮะหลังจากนั้นผมก็ไปซื้อเกมกดไปซื้อเกมกดมาขายเพื่อน ก็เกมกดก็แค่เดินไปข้างบ้านแล้วก็มันมีตึกแถวแล้วก็มีร้านขายนาฬิกาเขามีเกมกดขายนะฮะผมก็ซื้อเกมกดมาขายผมก็บอกว่าถ้าซื้อโหลหนึ่งเท่าไหร่ เขาก็บอกราคามาผมวิ่งมาหาแม่ผมว่าเนี่ยแม่ขอขอตังค์หน่อยจะไปซื้อเกมกดไปขายเพื่อน นั่นแหละผมก็เริ่มต้นทำธุรกิจแบบนี้ แต่ปัญหาที่ เด็กป สี่ คนนั้นไม่สามารถจะทำธุรกิจต่อไปได้มีสองเรื่องข้อที่หนึ่งเนี่ยครูไม่ให้ขายของในโรงเรียนแล้ว นะครูบอกเลยว่าเธอห้ามมาขายของเพื่อนๆแบบนี้มันไม่โอเคนะผมก็เลยต้องเลิก อันที่สองเด็กป สี่ คนนี้ได้เรียนรู้ความผิดพลาดทางการเงิน อืมเพราะว่าอะไรครับผมขายของได้เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยผมขายดีขนาดไหนก็ตามนะผมไม่เคยเอาต้นทุนไปคืนแม่เลย <laughs> ผมได้เงินมาปุ๊บผมเอาเงินไปใช้ได้เงินปุ๊บผมเอาเงินไปใช้นะฮะ กำไรก็หมดต้นทุนก็หมดแล้วก็ไปขอแม่อีกนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เราก็ถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กๆว่าการบริหารทางการเงินน่ะคุณต้องแยกต้นทุนให้ถูกแล้วเอากำไรเนี่ย กำไรเนี่ยก็ควรจะเอาไปต่อยอดไม่ใช่ไปใช้เล่นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับจริงๆ เด็กป สี่ คนนั้นน่ะก็ ก็ไม่คิดว่าโตมาจะทำอะไรมากมายขนาดนี้นะครับถึงขั้นมีประสบการณ์มากมายมา เล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็เอามาแชร์ให้ทุกคนเป็นประโยชน์นะครับ จริงๆผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นธุรกิจเหมือนเด็กป สี่ คนนั้นที่คุณเห็นโอกาสคุณก็ลองทำดูนะครับเมื่อคุณทำมันสำเร็จแม้แต่น้อยนะคุณก็แบ่งผลกำไรเอาไว้บางส่วนนะแล้วก็ต้นทุนคุณก็ไป ลงทุนต่อนะกำไรบางส่วนที่คุณเก็บไว้คุณก็อาจจะเก็บมาในการต่อยอดธุรกิจคุณในอนาคต บางทีเราอาจจะบอกว่าเราเนี่ยคิด คิดเยอะเกินไป ไอเดียที่ดีเนี่ยคนมีไอเดียดีเนี่ยสังเกตนะไอเดียที่ดีเนี่ยไม่ค่อยถูกนำมาใช้หรอกเพราะอะไรฮะเพราะไอเดียมันดีเกินไป มันดีเกินกว่าที่เขาจะจะนำมาทำเดี๋ยวนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาคิดว่ามันไม่ดีพอไง เขาก็จึงไม่หยุดคิดไงเขาจะพัฒนาไอเดียเขาก็ไปเรื่อยไอเดียเนี่ยพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณกำลังเอาความคิดทุกอย่าง หรือความคาดหวังทุกอย่างหรือการคาดเดาทุกอย่างในอนาคตว่าถ้าเกิดไอเดียคุณเป็นอย่างนี้แล้ว ออกไปมันจะ work หรือไม่ work ถ้ามันไม่ work ล่ะ ไม่ทำดีกว่าหรือว่ามันอาจจะไม่ดีพอคุณต้องการอะไรเพิ่มลงไปอีกเพิ่มลงไปอีกจริงๆผมอยากจะ เอาเด็กป สี่ คนนั้นแหละมาเล่าให้คุณฟังว่า คุณลองทำแบบเด็กป สี่ ก็ได้นะที่คุณแค่ คิดได้แล้วคุณก็ลงมือทำ แล้วคุณก็จะได้รับ feedback เองว่าเนี่ยมันดีพอหรือเปล่าถ้าไม่ดีคุณก็ develop ถามว่ามันเริ่มจากเงินทุนไหม มันอาจจะไม่ต้องเริ่มจากเงินทุนก็ได้คุณอาจจะเอาสิ่งนี้ไปคุยกับเพื่อนนะฮะถ้าเพื่อนเขาคิดว่ามันไม่ดีพอแล้วคุณก็อาจจะถามเพื่อนก็ได้ว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ดีพอแล้วมันจะดีกว่านี้ได้ยังไงเนี่ยคุณก็ได้ feedback แล้วถามว่าลงทุนหรือยังยังเลย ถูกไหม แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไปคุยกับเพื่อนเสร็จปุ๊บ เกิดเพื่อนคนนั้นบอกว่าเฮ้ยจริงดิเฮ้ยไอเดียดีมากเลยอ่ะขอทำด้วยคนสิ นี่ไง คุณถามเพื่อนสิว่าแล้วคุณจะมาร่วมแบบไหนคุณจะลงแรงหรือลงเงินดี อืม นี่ไงคุณก็เริ่มมี relationship เริ่มมี connection ธุรกิจคุณก็เริ่มจะก่อตัวเกิดขึ้นแล้วนะจริงๆเพราะเนี่ยผมบอกเลยว่าไอเดียเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด vision มุมมองเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครหรอกครับไม่อยากลงทุน กับไอเดียดีๆหรือว่าอนาคตดีๆหรือโอกาสดีๆในอนาคตมันไม่มีหรอกนะ ผมพูดจริงๆถ้าเกิดคนนั้นมีความพร้อมเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณมีไอเดียที่ดีแล้วคุณมีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยสิ่งเนี้ยแทบจะปิดประตูเจ๊งได้เลยผมบอกให้ ครั้งหนึ่งที่ผมอยากจะทำโครงการอสังหาเนาะก็เรารวบรวมเงิน ได้ประมาณสิบล้านนะจากการเก็บหอมรอมริบนะ แต่โครงการอสังหามันต้องใช้เงินหลักร้อยล้านนะในการทำธุรกิจนะ คุณรู้ไหมผมบริหารการเงินโดยการที่ เราเนี่ยก็คือใช้ไอ้สิบล้านที่เราเก็บหอมรอมริบมาเนี่ย จากเด็กป สี่ คนนั้นนะที่ขายกระเป๋าตังค์มาทำนู่นทำนี่มา ทำอะไรไปเรื่อยๆนะนำเข้าของมาขายบ้างกำไรมั่งเจ๊งมั่งแต่สุดท้ายเราก็มีเงินเก็บอะรวบรวมมาได้ประมาณเนี้ย สุดท้ายเราเอาเงินประมาณนี้แหละครับไปทำอะไรครับ ไปลงทุนออกแบบโครงการที่ดีที่สุด ลงทุนออกแบบดีไซน์ facade ดีไซน์ทุกอย่างดีไซน์ป้ายโฆษณาที่ดีที่สุดเราลงทุนไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มได้ feedback จากลูกค้า นะฮะลงทุนมาเพื่อต้องการ feedback เพื่อเอามาการันตีว่าโครงการเราเป็นไปได้คุณคิดว่าเรากล้าเอาเงินสิบล้านไปแลกกับตรงนั้นนะมันคุ้มหรือเปล่า มันคุ้มมากนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราลงทุนไปแล้วอะ เราก็ได้รับความเห็นจากแบงก์ว่าโครงการเราเป็นไปได้ และเราถึงจะได้ทุนมากมายมาสร้างโครงการเราไม่ได้เริ่มต้นจากบอกว่าเรามีเงินอยู่ประมาณหลัก สองสามร้อยล้านเพื่อมาสร้างโครงการ ไม่ใช่เลย เราเริ่มจากการวางแผนทางการเงินเสมอๆเมื่อก่อนนะครับคนเราเนี่ย บอกว่าอะไรที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการตลาดหรือการขายหรือธุรกิจทุกคนบอกว่าการตลาดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด การขายเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแต่ทุกวันนี้ผมทำมาเยอะแล้วแล้วผมก็ได้พิสูจน์กับตัวเองแล้วก็สังเกตทุกอย่างแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การตลาดนะ มันคือความมั่นคงทางการเงิน จริงๆ คนที่ถามว่าจะเอาทุนจากไหนเนี่ยมาทำธุรกิจเนี่ยคุณก็ไม่ได้ถามผิดคุณถามถูกต้องแล้วล่ะเพราะว่าเรื่องการเงินเนี่ย cash flow เนี่ยสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจ แต่ว่ามันไม่ใช่ ประเด็นสำคัญที่สุดในการเริ่มต้นธุรกิจอืม เพราะการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยคุณสังเกตไหมคนที่ raise fund ได้ ระดับเป็นร้อยล้านเหรียญเนี่ยเขาเริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจากไอเดีย อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ย คุณถามตัวเองก่อนดีกว่าว่าการเติบโตทางความคิด นะฮะมุมมองคุณในธุรกิจหรือไอเดียต่างๆเนี่ยคุณครบเครื่องแล้วหรือยัง มันดีพอสำหรับที่คุณเนี่ยจะอ้าปากออกมาแล้วคนทุกคนหันมามองว่าเฮ้ย work ว่ะ work ว่ะ จริงๆ คุณต้องดีประมาณนั้นแหละแต่ก่อนที่คุณจะดีประมาณนั้นได้เนี่ย คุณต้องผ่านการ การ สำรวจตลาดอะอย่างเช่นที่ผมบอกอะคุณเอาไอเดียเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนฟังถ้าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลย คุณอาจจะได้ผู้ร่วมทุนแหละ อืม หรือว่าไอเดียเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องการผู้ร่วมทุนก็ได้นะ คุณแค่อยากอาจจะพูดไปแต่ปุ๊บเขาอยากจะร่วมทุนกับคุณคุณอาจจะบอกว่าไม่ไม่คุณลองเป็นลูกค้าดูก่อนดีกว่าถึงจะมาร่วมทุนกับเราอ่ะ เนาะเราทำชิ้นหนึ่งออกมาคุณซื้อไหมล่ะซื้ออ้าวก็เอาไปเลย นี่ไงคุณก็ได้ทุนแล้ว ถูกไหม จริงๆวิธีการมันมีเยอะแยะมากมายวิธีการมีเยอะแยะมากมายแต่วันเนี้ย คุณมีไอเดียกับมันจริงๆจังๆหรือเปล่า ทำธุรกิจเนี่ยอย่าคิดว่าจะต้องมีเรื่องนั้นมาบล็อกเราเรื่องนี้มาบล็อกเราจริงๆเรา ถามตัวเองดีกว่าว่าเราทำสิ่งนี้ ไปทำไม ถ้าเกิดเหตุผลในการทำสิ่งนี้ มันหนักแน่นมากพอแล้ว มันมีกำลังมากพอให้คุณขับเคลื่อนไปได้คุณเชื่อผมเหอะ เงินทุนน่ะ คุณต้องการหมื่นหนึ่ง ไม่ยาก จริงๆคุณต้องการแสนหนึ่งก็ไม่ยากล้านหนึ่งก็ไม่ยาก สิบล้านก็ไม่ยาก แต่สำคัญที่คุณต้องเข้าใจมันจริงๆ เข้าใจมันจริงๆไม่ใช่เข้าใจในตัวสินค้านะเข้าใจตัวคุณจริงๆว่าคุณทำสิ่งนี้ไปทำไม โปรเจกต์ที่คุณทำเนี่ยหรือว่า service ที่คุณทำเนี่ยทำไปทำไม value ของมันคืออะไร แล้วคุณสามารถจะตอบโจทย์มันได้จริงๆแล้วมัน สามารถจะ จริงจังถึงขั้นสั่นสะเทือนไปหัวใจของผู้รับบริการหรือรับสินค้าอันนั้นได้เนี่ยอันนี้คือความยิ่งใหญ่ ของสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต ผมเชื่อว่า ไอเดียของการสร้างคอมพิวเตอร์ Macintosh ขึ้นมาวันแรกก็เพราะอะไร เพราะอยากจะสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่และมันดีที่สุดและมันปฏิวัติวงการของวงการคอมพิวเตอร์ มันถึงออกมากลายเป็นระเบิดสักลูกหนึ่งที่เมื่อหย่อนลงไปปุ๊บเนี่ย มันสามารถจะแตกและสร้างความสั่นสะเทือนไปถึง ทั่วพื้นพิภพของทั้งโลกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกลับไปมองถามตัวเองว่าไอเดียของคุณเนี่ย มันมาจากไอเดียจากอะไร นะฮะ คุณมีความตั้งใจทำสิ่งนี้เพราะอะไร นะฮะ เริ่มต้นที่คำว่าทำไปทำไม นะครับแล้วหลังจากนั้นคุณก็จะได้คำตอบแล้วคุณก็สามารถจะสร้างความยิ่งใหญ่แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเหตุผลคุณไม่ดีพอนะ คุณสามารถจะแต่งเติมเสริมให้มันดีพอจนมันสามารถจะสร้างความสั่นสะเทือนให้คุณทำสิ่งนี้ด้วยเพราะคำว่า value ของการทำถ้าเกิดคุณสามารถจะสร้างความสั่นสะเทือนไปถึงขั้นระดับคุณค่าของสินค้าและบริการสิ่งนั้นเนี่ย คุณคิดดูสิถ้าลูกค้าคุณหรือว่าผู้สนใจร่วมทุนกับคุณ partner ของคุณทุกอย่างเนี่ย รับรู้รับทราบแล้วก็อินกับคำว่าคุณค่าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย คุณคิดว่าการที่ได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าเป็นเรื่องยากไหม ไม่ยาก การได้รับความสนับสนุนจากสถาบันการเงินยากไหม ก็ไม่ยาก ถูกไหมฮะเพราะเขาก็จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณทำเช่นกัน แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดคุณไม่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณทำเป้าหมายคุณคือการสร้างกำไร หรือการสร้างหน้าตาอะไรบางอย่าง สมัยนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ที่คุณจะเดินเข้าไปแบงก์แล้วคุณบอกว่าเออกู้เงินหน่อยสิ แล้วคุณก็จะเอามาทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งพร้อมดอกเบี้ยก็จะคืนแบงก์ไป แบงก์ไม่ได้มองอย่างนั้น แบงก์มองว่าความเป็นไปได้ของธุรกิจ แล้วก็คุณค่าของธุรกิจ สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันสั่นสะเทือนถึงหัวใจของแบงก์หรือเปล่า สิ่งที่แบงก์กลัวมากที่สุดคืออะไรครับ คือการปล่อยกู้ให้คุณ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ธุรกิจ มันกลายเป็นบ้านหรูๆหนึ่งหลัง หรือว่ามันกลายเป็นรถสปอร์ตหนึ่งคันที่จอดหน้าออฟฟิศคุณในวันรุ่งขึ้น นั่นเขากลัวที่สุดนะ คือการที่คุณไม่ได้ลงทุนทำมันจริงๆ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่จริงจังนะฮะในการทำธุรกิจทำงาน หรือว่าการสร้างไอเดียที่ดีจริงๆอ่ะถ้าคุณคิดว่ามันเจ๋งระดับนั้นจริงๆอ่ะคุณเชื่อเถอะสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ได้ผิด แล้วคุณก็สามารถจะ raise funding หาผู้ร่วมทุน หรือแม้กระทั่งในการที่คุณมีความจริงจังระดับนั้นในการทำงานอ่ะจนวันหนึ่งอ่ะพอมีผู้ร่วมทุนมาจริงๆอ่ะคุณอาจจะไม่ต้องการเขาแล้วก็ได้ เพราะธุรกิจคุณได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าเรียบร้อยแล้ว และหลังจากนี้นะครับเราจะมีเนื้อหาดีๆอย่างเงี้ยเรื่อยๆ บางทีเราคิดว่าการทำคลิปสั้นนะฮะอาจจะตอบโจทย์ไม่เพียงพอเราอาจจะต้องการเวลาเราขอเอาเรื่องดีๆเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในช่อง YouTube ของเรา ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ